สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Asara Channel นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวกางเกงยีนเป็น EP ที่ 3 นะครับผมนะครับต่อจาก EP ก่อนๆนะครับ ก็หายไปนานเลยนะครับกับการทำคลิปของช่อง Asara Channel นะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับ EP นี้เราก็จะมารีวิวกางเกงยีน Asara Denim นะครับล็อตที่ 5 นะครับก็เป็นกางเกงยีนที่เราได้ทำขึ้นมาเองนะครับผมก็ตอนนี้อัสลาก็เข้าปีที่ 6 แล้วนะครับผมที่ได้ทำกางเกงยีนมานะครับผมเนาะ ก็มาเล่าถึง story ประวัติของ Asara Denim เลยนะครับ Asara Denim เนี่ยก็เริ่มผลิตเลยนะรุ่นแรกเมื่อปี 2015 นะครับผมก็จากการที่แบบ เราใส่ยีนมาเยอะแล้วช่วงนั้นก็ใส่ยีน fever มากเลยนะครับคือแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยฮิตมากแล้วแบรนด์ไทยก็เริ่มมีออกมาแล้วแล้วก็เราก็ได้แรงบันดาลใจจาก ยีนญี่ปุ่นนะครับซึ่งผมชอบยีนญี่ปุ่นมากคือยีนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมี story ของภาคของท้องถิ่นของแต่ละท้องถิ่น ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ อย่างโมโมทาโร่อย่างเงี้ยก็มาจาก story แบบเรื่องราวนิทานการ์ตูนของโมโมทาโร่นะครับอย่างซามูไรเนี่ยก็เป็น story ของนักรบญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันทำให้ผม อยากทำยีนที่มี story ของประเทศไทยแล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดแพร่นะครับซึ่งแพร่เนี่ยก็มีเอกลักษณ์ท้องถิ่นคือการย้อมหม้อห้อมผ้าหม้อห้อมนะครับก็เลยอยากนำวิถีหัตถกรรมของพื้นที่ของภาคของจังหวัดเราเนี่ยได้มาผสมผสานกับยีนและนำเสนอออกมาให้หลายๆคนได้รู้จักผ้าหม้อห้อมได้รู้จักการย้อมครามได้รู้จัก วัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนภาคเหนือนะครับหรือผมเรียกสไตล์ของแนวการทำยีนของเราว่าล้านนาสไตล์นะครับ แล้วก็มีหลายๆคนถามว่า Northern Mountain เนี่ยทำไมมีผ้าหม้อห้อมผ้าทอมืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมได้ทำขึ้นมาซึ่ง เป็นแบรนด์ที่เราแบบได้บ่มเพาะประสบการณ์ความรู้ในการทำยีนขึ้นมาละเราก็อยากทำแบรนด์ยีนพรีเมียมเนี่ยในราคาที่จับถึงได้ ออกมาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นแบรนด์อัสลาเนี่ยที่ตกผนึกออกมากลายเป็น Northern Mountain นะครับผมที่ได้มีการพัฒนาการขึ้นไปแล้วทำไมถึงไม่เอามารวมในแบรนด์อัสลานะครับผมอยาก แยกออกมาให้มันมี story อีกแบบหนึ่งของแบรนด์ยีนนะครับผม ซึ่งราคาของ Northern Mountain ก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 3,000 3,900 ไม่เกินนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้าถึงได้ใน ของที่แบบเกรดพรีเมียมเป็นผ้าญี่ปุ่นจริงๆที่เรานำเข้ามาจริงๆนะครับผม ส่วน Asara Denim เนี่ย คือผมอยากจะ โฟกัสให้มันเป็นแบบวัสดุที่ทำออกมาเนี่ยให้เป็นวัสดุที่ใช้ภายในประเทศทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเราจะได้กล้าพูดว่าเป็นยีนเนี่ยที่ make in Thailand 100% เลยนะส่วนน้อยนะครับที่จะทำผ้าไทยเนาะหรือว่าอาจจะมีแล้วก็ได้แต่เขาอาจจะไม่บอกก็ได้ว่าผ้าตัวนั้นเป็นผ้าไทยหรือผ้ามาจากไหนจริงๆนะครับผมซึ่ง ล็อตที่5เนี่ยก็เราได้ใช้ผ้าไทยที่ทอในโรงงานไทยเหมือนกันนะครับซึ่งโรงงานในไทยเนี่ยก็มีคุณภาพนะบางตัวหรือผ้ายีนบางรุ่นเนี่ยก็คือเป็นเกรดที่ส่งออกไปแล้วเขาก็นำเข้ากลับมาก็กลายเป็น make in นั่น make in นี่นะครับ ส่วนวันนี้ก็มาเข้าเรื่องเลยก็เป็น Asara Denim นะครับล็อตที่5นะครับผม ล็อตนี้ก็มีการปรับเปลี่ยน detail มาเยอะมาก ตั้งแต่ป้ายหนังนะครับการเล่นลูกเล่นของตัวกางเกงนะครับผม มาเริ่มที่ป้ายหนังก่อนเลยป้ายหนังนะครับเป็นหนังวัวฟอกฝาดนะครับหนาประมาณ2 มิลนะครับปั๊มด้วยบล็อกทองเหลืองนะครับ ซึ่งเนี่ยเราจะได้มิติ ของหนัง ของลายนะครับ ที่เข้าไป ปั๊มกับตัวหนังนะครับผมซึ่งเนี่ย story ของป้ายหนังก็จะมี ชาวเขาผู้หญิงเนี่ย2คนนะครับ อยู่คู่กันอย่างนี้ เป็น story แล้วก็มีภูเขาซึ่งสื่อถึง ความเป็นภาคเหนือนะครับภาคเหนือภูเขาจะเยอะมากเลยนะครับ Asara Denim นะครับผมก็เป็นชื่อแบรนด์ ก็มีความเป็นไทยอยู่ในป้ายหนังนะครับ North of Thailand ก็คือ ภาคเหนือ จากประเทศไทยนะครับผม ต่อมานะครับ ด้านหลังเลยนี่ด้าย3สี เดินด้าย3เส้นนะครับปกติยีนทั่วไปเนี่ย ส่วนมากนะครับก็จะเดินด้าย2เส้นนะครับด้ายข้างบนกับข้างล่างนะครับเป็นสีเดียวกับด้ายที่เดินตัวกางเกงเนาะแต่เราใช้เป็นด้าย3เส้นนะครับเพื่อความคงทน แล้วก็เราจะเล่น story ตรงด้าย3สีนี้เข้าไปก็คือมีคนถามว่าด้าย3สีมีความหมายไหมมีความหมายนะครับก็คือหมายถึงธาตุทั้ง4นะครับธาตุทั้ง4ยังไงธาตุดินธาตุดินก็คือสีด้ายที่เดิน รอบตัวกางเกงเนี่ยทั้งกางเกงเนี่ยก็คือธาตุดินนะครับคือสีทอง ที่เราสื่อถึงธาตุดินแล้วก็สีฟ้า ที่สื่อถึงธาตุน้ำสีขาว ที่สื่อถึงธาตุลมหรืออากาศก็สีขาวนะแล้วก็สีแดงที่สื่อถึงธาตุไฟนะครับก็จะเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ย ที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่าทำไมต้องเดินด้าย3สีเนาะ ต่อมานะครับ กระเป๋าหลัง ลายกระเป๋าหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น minimal style นะครับก็จะเป็นลายประจำยาม4แฉกนะครับปักที่ขอบกระเป๋าเนาะ ตรงนี้ ต่อมาก็เป็น white tab นะครับของเราเนาะอยู่ที่มุมกระเป๋าด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายประจำยาม6แฉกนะครับของ white tab มุมกระเป๋าเนี่ย เราก็จะเย็บหักมุมนะครับ ซึ่ง เล่นรายละเอียดลูกเล่นตัวนี้ มาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าก็ มีกระดุมก็จะเป็นกระดุมทองเหลืองชุบนิกเกิลนะครับผมก็ปั๊มเป็นลายประจำยาม6แฉกของโลโก้ Asara Denim นะครับผม กระดุมทั้งหมด4เม็ดนะครับ ต่อมาด้านนอกก่อนเนาะ หมุด เป็นหมุดทองแดงนะครับทองแดงรมดำเนาะเป็นหมุดทะลุนะครับ ปั๊มลาย Asara Denim นะครับทุกเม็ดแล้วก็ กระเป๋าลับนะครับกระเป๋าลับก็จะเป็นโชว์ริมด้านข้างนะครับ นี่เป็น ริมเขียวมิ้นด้านข้างสองข้างนะครับส่วนมากกระเป๋าลับที่โชว์ริมด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นยีน สไตล์พวกวินเทจนะครับที่จะใช้กระเป๋าลับทรงนี้กันนะครับ ต่อมานะครับ เชือกสอดเข็มขัดนะครับผมเชือกสอดเข็มขัดคือดูอย่างเงี้ย ธรรมดานะครับปกติแต่ว่าเราเรียนลูกเล่นเข้าไปคือนี่ สอดเข้าไปกับขอบเอวด้วยเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของหัวเข็มขัดนะครับที่จะใช้สอดเข้าไปนะเราเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เพิ่ม detail เพิ่มลูกเล่นด้วยอาจจะมีการ เอากุญแจรถหรืออะไรเนี่ยมาคล้องตรงนี้ได้ครับ ต่อมาด้านในนะครับนี่เลย ก็จะมีนี่ป้ายเป็นป้ายสกรีนสีครามนะครับ Asara Denim Make in แพร่นะครับผม เนาะนี่ก็เป็นการบ่งบอกว่ายีนเราเนี่ย มาจากจังหวัดแพร่นะครับ ต่อไปก็เป็น Asara Thailand นะครับ ต่อมานะครับ ชิ้นแซมนะครับชิ้นแซมก็จะเป็น ผ้าสีขาวนะครับสกรีนครามลายดอกบัวนะครับ detail เนี้ยเรายังไม่เคยใช้ในกางเกงรุ่นไหนมาก่อนนะครับก็อยากเพิ่ม story เพิ่มรายละเอียด detail เข้าไปในตัวกางเกงให้มันดูแบบ มากขึ้นนะ ต่อมานะครับผ้ากระเป๋าด้านในนะตัวนี้ก็จะเป็น สกรีนนะครับ สกรีนลายดอกบัว ทั้งชิ้นเลยนะครับทั้งสองข้างนะครับผม นี่ เพิ่มรายละเอียด detail เข้าไปซึ่งผมเป็นคนที่ชอบ detail ในกางเกงยีนนะครับ ซึ่งผมจะชอบดูกางเกงนะว่าตัวเนี้ย รุ่นเนี้ยยี่ห้อเนี้ยมี detail อะไรบ้างที่น่าสนใจข้างในเป็นยังไงบ้างซึ่งเวลาเราใส่เราไม่เห็นอยู่แล้ว ข้างนอกคนอื่นเขาไม่เห็นอยู่แล้วว่าข้างในกางเกงยีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแต่คนใส่อะอย่างเราอะเราชอบ detail ที่เป็นแบบนี้ชอบรายละเอียดข้างในมันที่เราใส่ใจเข้าไปครับ ต่อมานะครับเป้าก็ตอกรีเวทนะครับเป็นทองแดงนะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของเป้านะครับแต่มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะ ก็คืออุตส่าห์ล็อกเป้าไว้ละตรงนี้นะฮะมันไปใส่เป้าตรงนี้แตกหมดเลยนะครับผม อย่างโหดไปใส่ยังไงอะ ต่อไปนะครับก็เป็นด้ายขาในนะครับด้ายขาในก็เดินเป็นด้ายสีน้ำเงินนะครับผมทั้งสองข้างเนาะ มาดูฝุ่นเกาะเลย <laughs> ต่อมาก็มาดูริมนะครับริมก็เป็น ริมเขียวมิ้นท์นะครับ เดินด้วยปลายขาลูกโซ่สีน้ำเงินนะครับผม ว่าเท่นะ เนี่ย ในราคาที่ไม่แพงนะครับกับ detail ที่แบบว่าเยอะเยอะนะผมว่าเยอะมากเลยนะ สำหรับราคานี้ ราคากางเกงยีนก็อยู่ที่790 บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับไม่มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะครับบริการเก็บเงินปลายทางมีนะครับผมแต่เก็บเงินปลายทางเนี่ยเราจะมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะครับผม นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดของ Asara Denim Lot ที่ 5 นะครับผมใครสนใจก็สามารถทักมาที่แฟนเพจอัศราได้นะครับผมนะครับ มีเสื้อด้วยนะ เสื้อตัวนี้ Asara Denim นะครับ ก็ตอนนี้เหลือประมาณ10กว่าตัวละเหลือไม่ครบไซส์นะครับเหลือไซส์38 40 42หมดแล้วนะครับแล้วก็44เหลือประมาณ 2-3 ตัวนะครับผมตอนนี้รีบสั่งมานะครับเสื้อ390 บาทกางเกงยีน790 บาทครับผม แล้วก็ EP ต่อไปเนี่ย ก็ผมได้ขอสปอนเซอร์จากพี่วิทย์กรูปีนะครับก็พี่วิทย์กรูปีได้ส่งกางเกงยีนกรูปีมาให้1ตัวนะครับผมเพื่อให้เรามารีวิวนะครับก็ต้องขอบคุณพี่วิทย์กรูปีด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เรากำลังทำออฟฟิศใหม่เนาะยังเริ่มทำนะครับยังไม่ได้ทำเสร็จก็ค่อยๆทำไปนะครับเดี๋ยวก็จะอาจจะมารีวิวออฟฟิศของ Asara Denim ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมเนาะ สำหรับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเราก็จะนำข้อผิดพลาดเนี่ยมาปรับปรุงและพัฒนาช่องของเราต่อไปนะครับก็ช่องของเราอาจจะไม่ได้มีคลิปรีวิวกางเกงยีนอย่างเดียวเนาะอาจจะมีคลิปไร้สาระคอนเทนต์ไร้สาระมา ปนๆเป็น EP ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบ คลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปก็อย่าลืมฝาก ติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กันนิดนึงนะครับ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ